สวัสดีครับ มาต่อที่ part 13 นะครับผมกับช่อง Dr. BallXD นะครับ แน่ part นี้นี่ก็ หลังจากที่ เราน่าจะจับไททันได้แล้วนะ ไททันหญิงใช่ไหม ไม่รู้ว่า ในกล้องนี่จะเห็นหรือเปล่านะ ไม่น่าเห็นนะครับ เขาไม่ยอมเปิดเผยให้เราเห็นนะ เราก็จะไปเล่นกันเลย ลุย
行くぞ。
ลุยกันเลยฐาน ไง
なあアルミン。
เฮ้อามิน
今森の奥で何かやってるみてえだが、なんとなく察しがついてきたぞ。
บางอย่างเข้าไปใน
あの女型の巨人を捕獲するためにここまで誘い込んだんだな。
ป่าเนี่ย ลึกมากใช่ไหม อาจจะเป็นการจับไททันหญิงตัวนั้นก็ได้นะเว้ย
もっと正確に言えば、奴の中にいる人間の捕獲だ。エルヴィン団長の狙いは最初からそれだった。
壁を壊そうとした巨人は
เพราะผู้บัญชาการเออร์วินน่าจะรู้แผนเนี้ย
多分エレンと同じ能力を持つ人間だ。なら
ก็ดูเหมือนว่า
真っ先にやることは
อามินเนี่ยจะเดาสถานการณ์ออกนะครับ
その人間を特定すること。
ในช่วงนี้ว่า
そしてさらに
ทำไม ผู้บัญชาการเออร์วินถึงให้มาที่ป่าใหญ่แห่งนี้นะแล้วเพื่อที่ว่าจะจับไททัน
彼らの一員とおぼしき女型の巨人を捕獲すれば、この世界の真相そのものが手に入ると期待できる。
ตัวนี้ นะครับผม เพราะว่าเขาอาจจะว่ามีไส้ศึกอยู่ข้างใน นี่แล้วเราก็เมา
おう、無事だったか。あっちはどうだった？
<laughs> ใช่
そうか、やっぱりあの音は女型が罠にかかった音だったってわけだな。それにしても、どうして団長はエレンが壁を出たらそいつが追ってくると確信できた？
トロスト区が襲撃された時、彼らは途中で攻撃をやめてしまった。
ก็เหมือนกับว่า ไททันเนี่ยมันก็ไปโจมตีที่เขตทอส
ウォールローゼを塞ぐ内扉まで破壊しなければ、
อามินเนี่ยเริ่มพูดถึงเกี่ยวกับเขตทอสนะครับผมที่ว่ามีการทำลายกำแพงแต่ทำไมเขาถึงไม่ทำลาย
彼らの目的は達成できないはずなのに。おそらく
กำแพงอีกชั้นหนึ่งเพื่อเข้าไปในวอลโรเซ่นะครับ
途中でそれどころではなくなったんだ。理由は壁の破壊より重要視すること。
หรือมันกำลังตามหาบางอย่าง
つまりエレンが巨人になって暴れ回ったこと以外には考えにくい。
และอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็น
ってことはつまり、エレンの巨人化をあの場所で見ていた者の中に
เอเลนเนี่ยแปลงร่างเป็นไททันก็ได้
諜報員のようなのがいるってことか。
นะฮะ
だからこそこの作戦を一部の兵にしか教えなかったってことかよ。だが、だとしても釈然としねえ。もう少しくらい多くの兵に作戦を教えておくべきだったんじゃねえのか。
เอาเป็น I don't think so ก็ได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
僕もそう思ってる。後でこうするべきだったっていうことは簡単だ。でも結果なんて誰にもわからないよ。だけど
ก็แค่ป้องกันไม่ให้ไททันตัวอื่นเนี่ยเข้าไปข้างในเท่านั้นแหละ
選択の時は来るし、しなきゃいけない。団長は100人の仲間の命を
ท่านผู้บัญชาการเนี่ยก็
切り捨てて壁の中の人類の命を選んだんだ。
อาจจะยอมแลกกับพวกเรา100 ชีวิตเนี่ย
大して長くも生きてないけど、
เพื่อมวลมนุษยชาติที่อยู่ในกำแพงอะ
確信していることがあるんだ。何かを変えることのできる人間がいるとすれば、その人はきっと大事なものを捨てることができる人だ。
เอาว่ะ
化け物をもしのぐ必要に迫られたのなら、人間性をも捨て去ることができる人のことだ。何も捨てることができない人には何も変えることはできないだろう。
อามินทำหน้าเครียดเลยโกก็ไม่รู้จะเครียด
我々の任務はこの巨大樹の森に
โอ้โหแล้วดูฮะ
巨人が侵入するのを阻止することである。
เอาไงดีอะ
全ての巨人と交戦する必要はない。森へ向かう巨人のみ発見次第駆逐せよ。
ได้เลยไป เดี๋ยวพี่จัดการให้
ここで巨人を食い止めろだと。ふざけた命令しやがって。
ปั่นมาแล้วปั่นมาแล้ว
じゃあそれじゃあどうするの？
อุ๊ย รู้สึก
どうするってのは
เราจะฟันมันไม่ค่อยเข้าละ
命令に従う。お前もそうするべきだと思うんだろう。あの変断、助けが必要だな。
งั้นตอนนี้ผมก็ไม่สนใจแล้วฮะผมเอาง่ายๆว่า ผมฆ่าทิ้งเลยดีกว่าของเขิงเนี่ยคือผมอาจจะแบบว่าสนใจบ้างเป็นบางจุดบางช่วงนะเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบว่า เราเริ่มฟันมันไม่ตายแล้ว
ここに迎撃用の拠点を作ることになったの。あなたたちも手伝って。
เรียบร้อยฮะ ช่วยคิต้ากัน
このまま落とした。相手になるよ。どうだ。
นี่
次だ。片付けよう。
もう大丈夫だな。
このまま。
うん、拠点の準備ができたから、みんなうまく使ってね。
เหมือนเป็นการป้องกันไททันเข้าป่าครับ โอเค ตรงนี้เรากำจัดได้ถือว่าโอเคละ
あの変断、助けが必要だな。
โอ้แล้วดูฮะ
相手になるよ。どうだ。落とした。このまま。
แล้วตัวที่เราเจอตอนแรกนี่ก็คือ ไม่ตายเฮ้ย จริงดิ นี่อะ ฟันแบบไม่ถามไม่ไถ่ทุกสุขดิบเลยคราวนี้หมั่นไส้ละ โอเค ล็อกเป้าหมายได้แขนละหนึ่งข้าง รู้สึกยู มิวนี่
かなりまずい状況だぞ。
อาการจะหนักแล้ว โอเคไปช่วยยูมิวก่อนนะ ยูมิวขึ้นสีม่วงแล้วฮะ
相手になるよ。
ここに拠点をこさえなきゃならねえってのに。
ปั่นยับยับปั่นยับยับอัพเครื่องมาเพื่อ
ユミル、僕たちも手伝うよ。
ปั่นยับยับ ปั่นยับยับอยู่แล้ว
片付けよう。
เฮ้ย
へえ、なかなか見どころあるじゃねえか。
อืม
ユミル、そろそろ準備はできた。
ああ、拠点を作っといてやったぞ。
ตัดขา
私に感謝して
ตัดแขน
ありがたく使えよな。
มันดิ้นอ่ะ ไอ้อ้วนมันดิ้นจังวะหาดิ้นจังดิ้นจัง
これで貴公子は駆逐できたな。
เฮ้ย
拠点を作ってくれ。
なんで急に走り出したんだ。
ดูเหมือนไททันจะปั่นป่วนครับ
こいつら全部貴公子だったのかよ。なんでもいい、ここを通すな。
ไททันโซนนี้ปั่นป่วนฮะ เอาละ
相手になるよ。
เรียบร้อยฮะ ต่อครับยังไม่จบแค่นี้ คือดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยสนใจเราละ ตรงนี้เรียบร้อย ไปต่อ โอ้โหเยอะเหลือเกินดูดิ
こんな数どうすりゃいいってんだ。
巨人は森の内部に向かっていく。
โอ้แล้วมันมุ่งหน้าเข้าป่าอย่างเดียว
さっきの声の主はきっとあの巨人だ。
เฮ้ย SOS
片付けよう。
やるよ。
ยังมีอามินช่วยอยู
まだいけるのか。
悪いね。
่ ไม่เป็นไร อุ้ยแต่ตอนเนี้ย จะเป็นละ มีไททันตัวหนึ่งหลุดเข้าไปฮะ
始末してやる。
แล้วดูดิ
討伐完了。
มันหลุดเข้าไปลึกมากอ่ะดูดิ
僕も君を見習わないと。
เราต้องไปตามฆ่าก่อน ไม่ได้ มันหลุดมันลึกเกินครับ
相手になるよ。よっと。
โอเค
やるよ。よっと。
เรียบร้อย
始末してやる。こんなもんか。片付けよう。
โอเค อย่างน้อยได้มินช่วย โอ้โห ยังเหลือไททันอยู่นะฮะ
よっと。
วิ่งเล่นวิ่งเล่นเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
相手になるよ。
วิ่งเล่นเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
やるよ。
ขอหน่อยแล้วกันนะ
この辺りの巨人は片付けたが、
เรียบร้อยฮะ
仲間とはぐれちまったみてえだな。
ตอนนี้เรากำจัดไททันที่ว่า
森の中の様子はどうなってるんだ。
คลั่งเพราะเสียงเรียกเมื่อกี้นะฮะ
さっきの叫び声は一体。
かなり討伐はしたけど、
คราวนี้เราก็จะเข้าไปกำจัดไททันด้านในกันนะฮะ
森の奥に入ってしまった巨人も少なくないはずだ。
片付けよう。
あの縁談、助けが必要だな。
ได้ยินเสียงอะไร โอ้โห
やるよ。
อยู่กันเต็มเลย
あそこで戦ってる人が。
おい、悪いが加勢してくれ。
こんなもんか。始末してやる。このまま落とした。
โอเค ตรงนี้เรากำจัดน่าจะหมดละ
無事に切り抜けられてよかったですね。
เดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยทางด้านฝั่งนู้นนะ
すまん、助かったぜ。
相手になるよ。
เรียบร้อยฮะ มา
片付けよう。こんなもんか。
あそこで交戦中か。加勢しねえと。
巨人が一斉に森に入ってきたんだ。
เราเจอมานาบิแล้วฮะ
やるよ。
手を貸してくれ。
นานาบะนะฮะ
始末してやる。
ไม่ใช่นานาบิ
7番、苦戦してるみたいだな。
相手になるよ。
なんとかここは片付いたようですね。
完了。
おかげで命拾いしたよ。
โอเค เรียบร้อยฮะ
いつどの瞬間に木陰から巨人が飛び出してきたっておかしくねえぞ。
ต้องเปลี่ยนแก๊สแล้วครับ ไม่ไหว <laughs> โอ้ย เป็นอะไรที่มันเล่น เดี๋ยวต้องไป จัดการตัวที่เหลือกันฮะ ไอ้พวกนี้มันนอนหลับเหรอ มันถึงไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
森は立体機動に有利だ。視界が制限される。慎重に進もう。
ฮะ พวกแกบ้าคลั่งกันแทบตาย มีบางตัวไม่รู้เรื่อง น่าสงสารเนาะ โอเค
片付けよう。
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากครับ ช่วงนี้สนใจว่าจะกำจัดไททันให้หมด
やるよ。
มันเป็น
落とした。
signature ของเรา
このまま
<laughs> นี่ไง
討伐完了。
โอเค เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับ
始末してやる。どうだ、落とした。どうだ、こんなもんか。
เรียบร้อยฮะ ไททัน4ตัวครับเรากำจัดไปนะ
悪くないな。その調子で頑張ってくれ。
โอเคฮะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง ไปตรงจุดธงสีแดงแล้ว มา ดูสิว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยผมชอบอ่ะ ผมชอบวิธีการดีไซน์ป่าเปิดอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย มันกรีดร้องอีกแล้วเหรอ รีวายจะตัดคอฮะ เฮ้ย ฮะ แกทำอะไรของแกวะ เอาซะตกใจหมดเลย
エルヴィン、
เอเวนไททันกำลังเข้ามา จากไหน
全方位から
ทั่วทุกทิศเลยแหละ
同時に。
หืม โอ้โห แล้วดูฮะ เฮ้ย ทำไมไททันมันกำลังเข้าไปในป่า
おいてめえ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรลงไปเนี่ย
しやがったな。
แล้วดูท่าจับดาบของรีวายฮะ เงียบ กู
女型の巨人を狙っているのか。
ไททันหญิงนี้ เรียกมันให้มากินร่างต้นนี่ โอเค อาจารย์บาน เอาละครับ ตอนนี้ครับเป็นการประจันบานฮะระหว่างเรากับไททันทั้งหมดฮะ
まさか女型は自分の体を食べさせて捕獲から逃れようとしているのか。
จะเรียกมาสักกี่ตัวหา ตายปะ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้อง ไปกำจัดด้านนี้ก่อน
相手になるよ。
มือเป็นไร มือเป็นไร มือเป็นไรฮะ มือเป็นไร ฮันจิโซเอครับอยู่ข้างล่างฮะ แล้วดูเหมือนจะมีไททันฮะวิ่งไปหาเป้าหมายฮะ
厄介な状況だな。このままじゃ食い尽くされるぞ。
ใครให้ไป
女型に群がっている巨人を片っ端から始末するしかないね。
任せます。
<laughs> ตายซ้ำตายซากฮะ เรียบร้อยฮะ
相手になるよ。
เรียบร้อยฮะเธอ ฮะ จะเรียกใครมาช่วยฮะไททัน ฮะไททันเมธเหยง
巨人どもを呼んだってわけか。面倒なことしやがって。
自分の体を食わせて証拠を隠滅しようというわけか。
ねえ、どんどん巨人が集まってくるよ。私たちには興味がないみたいだ。なぜ？
分隊長、考えるのは後にしましょう。
หืม เฮ้ย อะไรอะ
よっと。拠点は頼んだ。拠点はここだね。
見て、新手の巨人は近づいてる。
こう巨人が多くては俺の鼻も役に立たん。
ไม่นะก็เหมือนว่าผมสร้างเผื่อไว้ก่อน เผื่อมีไททันโผล่เข้ามาอีก เซตหนึ่ง เพราะว่าเท่าที่ผมมองดูแล้ว
拠点を作ってくれ。
มันไม่น่าจะทำอะไรง่ายๆขนาดเนี้ย และอย่างเวลามันยังเดินอยู่ตลอดฮะ
拠点は頼んだ。
โอเค
ミケさん、こいつらを全部倒すのはさすがに無茶じゃないですか。
引き際はエルヴィンの判断だ。今は目の前の敵に集中しろ。
กันไว้ก่อน กันไม่ดีกว่าแก้ฮะ แดน เดี๋ยวเราลองไปดูรอบๆป่าก่อนนะ
よっと。拠点はここだね。拠点は頼んだ。よっと。
คือปกป้องไททันหญิงฮะ ตามเวลาที่กำหนด แต่ โทษทีนะ เพอิญฆ่าไวไปหน่อยอะ เราฆ่าไวมากครับ เพราะว่า ด้วยว่าเราเก็บไททันทุกตัวนะฮะ เก็บไททันทั้งหมดนะฮะ ที่อยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ บวกกับ ที่ว่าเรา วางแผนไว้ว่าเราจะค่อยเข้ามาตอนที่ว่าไททันมันหมดเนาะ มันก็เลยทำให้จบภารกิจนี้แบบง่ายๆฮะ ก็ผ่านไปแล้ว 42 เหลืออีก 42 วิฮะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม เดี๋ยวผมจะลอง โดดมาด้านนอกดูครับ เพราะตอนนี้ด้านนอกนี่ผมจะตั้งป้อมไว้หมดแล้วฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หมดละ จะมีคริสต้าฮะ เหลือ13วิฮะ มาดูดีกว่าว่าฉากต่อไปจะเป็นยังไงฮะกับอีก13วิที่เหลือครับผม 3 2 1 0 Mission Success ครับโอ้โห แล้วก็เป็นทางด้านของทีมหน่วยสำรวจครับที่พยายามปกป้องไททันหญิงครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฮันจิโซเอครับเราครับแต่ก็ว่า ไม่สามารถที่จะปกป้องได้นะฮะ รีวายนะฮะ ก็คือ เรียกมาหมดฮะ เขายอมฮะยอมเสียสละ
総員撤退。
ทุกคนหยุด
森の西側に集結し、陣形を再展開。カラネスクに帰還せよ。
ก็คือว่าสั่งให้ถอยทัพครับ สั่งให้ถอยทัพฮะ
やられたよ。
พวกเราแพ้ซะละ
なんて面だ。
นายว่าไงนะ
そりゃ。
敵には全てを捨て去る覚悟があったということだ。まさか自分ごと巨人に食わせて
เจ้านั่นน่ะก็พร้อมที่จะ
情報を抹消するとは。
พลีชีพ เพื่อไม่ให้แบบว่าหลักฐานเนี่ยไปอยู่ที่ใครนะฮะก็ ยอมเสียสละตัวเองฮะ เพื่อความลับยังคงอยู่ต่อไปนะฮะ โอ้โห โอเคครับ มาดาบิเต็มนะผม เกียวก้าเต็มนะฮะเอเรนก็เต็มนะครับ รีวายนี่ใกล้จะเต็ม10ละ
審議所であれだけ啖呵切った後でこのざまだ。このままのこのこ帰ったら
<laughs> อันนี้เป็นชุดที่ผมตั้งไว้ที่เมืองนะ
エレンも俺たちもどうなることか。
งั้นฉันจะกลับไปหาเอเลนนะ
帰った後で考えよう。
เดี๋ยวก่อนกลับไปอ่ะ
今はこれ以上損害を出さずに帰還できるよう尽くす。
ให้ไปเติมอุปกรณ์ด้วย
今はな。
俺の班を呼んでくる。
待てリヴァイ。ガスと刃を補充していけ。
นี่ ให้ไปเติมดาบกับแก๊สไปด้วย
時間が惜しい。
ทำไม
十分足りると思うが、
ต้องเป็นเวลานี้ฮะ
なぜだ。
命令だ。従え。
นายเห็นใครออกมาจากหลังไททันนั้นไหม
了解だ、エルヴィン。
ได้
お前の判断を信じよ
เอาว่ะ
う。お前か。何をもたもたしてる。ならさっさと撤退しろ。遅れるな。
総員撤退だ。作戦は終了した。帰還する。
เตรียมตัวเก็บข้าวของและกลับบ้านนะครับ เรียบร้อยฮะสำหรับทางด้านของการ เล่นนะครับ ก็ตอนนี้เราก็สามารถคุยกับเออร์วินได้เนาะ ก็
うん。
<laughs> ไม่เพิ่มชิบหายละ โอ้โห แล้วดูฮะรีวายพร้อม
どう戦うべきか。
นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูดีว่า วิ รู้สึกว่าจะมีของใหม่มา โอ้โห ของใหม่มาฮะ เดี๋ยวขอดู อันนี้เลือดบวก3ครับ อันนี้จะเป็น Construction นะฮะ อันนี้เป็นเด็กนะฮะ Strength vs Titan Up นะครับผม อ๋อ แต่ผมไม่ค่อยชอบดาบอันเนี้ยครับ เพราะว่า ดูดิ มันลดหมดเลยอ่ะ อันนี้ Strength บวก3 Strength บวก3นะฮะ อันนี้ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าเกิดคิดจะใช้นะ แล้วผมก็มีครบแล้วด้วย เดี๋ยวผมจะ ซื้อมาไว้ก็แล้วกัน ดูฮะ อ้าว ได้ โอเค ไม่ใส่ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าอัปเกรดได้หรือเปล่า อุ้ยอัปเกรดได้ด้วย อัพสิ อัพสิ โอ้ อัพไม่ได้อะขาดอะไรอะอุ้ย ใช้ Red Hot Crystal ถึง13อันนะฮะ อันเนี้ย โอ้โห B เกรดใช้เยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับของที่เราใช้อยู่ตอนนี้นี่ก็ ขึ้นมาก็เกือบจะเทียบเท่าเลยนะเนี่ย จริงๆนะ มันจะเทียมเท่าเลยนะเนี่ย แต่ว่า เรื่องของArcher Strength อะฮะ ความแข็งแรงของเชือกเนี่ย ความแข็งแรงของเชือกนี่จะน้อยกว่านะ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นดาวนะฮะ แล้วก็ไม่ได้โดนอัพด้วยนะ โอเค ไม่เป็นไร เราดูไฟอาร์มกันดีกว่าฮะ ง้อมีของใหม่มา ปืนเสือ บารอนโกลบนะครับผมมาแล้วฮะ กับทางด้านของอะไรเนี่ย หน้าไม้เหรอ โอ้ มาว่ะ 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 อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ เป็นงาวธนูนะ อ๋อ ถ้าเกิดธนูมันจะเป็น เหมือนคล้ายๆแบบว่า อะไรอ่ะ จะใช้ของน้อยมากอะแต่เสียดายฮะผม เล่นไปทางปืนกลไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีอีกปืนหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมไว้เล่นกันแล้วกัน
また来てくれよな。
ตอนนี้ก็ น่าจะพอได้แล้วนะฮะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม part ที่ 14 นะฮะ ก็จะเป็น part ที่เราจะต้องเข้าเมืองแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ